กลับมาครับศึกนอกว่าใหญ่แล้วศึกในก็ใหญ่กว่าอีกหนักอกหนักใจอย่างที่บอกครับฝ่ายการเมืองรอบนี้โดนหนักมากฝ่ายรัฐบาลก็โดนหนักฝ่ายค้านก็โดนหนักถามไปเลยครับมีการส่งต่อหน้าเขาเรียกหน้าเฟซของฝ่ายค้านคนหนึ่งเป็นสสด้วยนะคุณไพศาลส่งต่อกันแล้วสสฝ่ายค้านคนนี้โดนด่าหนักมากด้วยข้อความที่เขาขึ้นไม่สมควรเลยคุณผู้ชมดูหน้าจอนะครับอ้าวทีมงานขึ้นเลยผมจะถามคุณไพศาลว่าอย่างไรนะครับนี่สิ่งแรกที่ถูกฆ่าในสงครามคือความจริงและทหารไทยแม่งทำแบบนี้มาตลอดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาสถานการณ์แบบนี้นี่คุณไพศาลผมอ่านไม่ได้จริงๆคุณผู้ชมดูนี่คือสส
ผมคิดว่าการกระทำอย่างนี้นะครับ สมควรที่จะถูกถอดถอนออกจากสส เพราะผมขอฝากเสียงมายังนักร้องทั้งหลายทั้งประเทศนะครับ ท่านทำคุณแก่แผ่นดินสักครั้งครับไปช่วยกันร้องให้ถอดถอนคนนี้ออกจากตำแหน่งได้แล้ว
ถึงแม้จะลบไปแล้วเขียนใหม่ก็เหอะ
ครับเพราะว่านี่คือการกระทำที่ดูหมิ่นเหยียดหยามกองทัพไทย
อ่า ฮะ
ซึ่งเป็นกองทัพในพระมหากษัตริย์นะครับกองทัพนี่ขึ้นต่อพระมหากษัตริย์ไม่ได้ขึ้นต่อรัฐบาลนะครับ
อืม
แล้วคุณบอกว่ากองทัพทำลายประเทศชาติอย่างนี้คุณนั่นแหละกำลังทำลายกองทัพในยามหน้าศึกหน้าขวานนะยิ่งทำอย่างนี้ไม่ได้เลย
ฮะ
วันนี้กองทัพเป็นขวัญใจของคนทั้งประเทศเป็นที่หวังเป็นที่พึ่งทางใจของคนทั้งประเทศไม่เห็นหรอครับพี่น้องประชาชนยากจนยากไร้นะครับยังร่วมกันบริจาคไปช่วยเหลือกองทัพนะครับและทุกจุดที่ที่คนไทยถูกได้รับความเดือดร้อนจากสงครามนะครับก็มีใครไปช่วยก็มีฐานทั้งกองทัพเนี่ยไปช่วยทั้งนั้นแล้วคุณมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง
คือทหารน่ะเขาพลีชีวิตนะเขายืนแนวหน้า
นะครับ ใช่ครับ ครับอย่างเช่นเมื่อคืนนี้นะครับ
อืม
ก่อนเวลาเที่ยงคืนเนี่ยทหารกองพันที่สามสิบเอ็ดรักษาพระองค์นะครับตัดสินใจพลีชีพห้าคนเลยขึ้นไปเพื่อจะปักธงตรงนั้นให้ได้นั่นเขายังยอมถึงขนาดนี้
ฮะ ฮะ อ่า
แล้วพวกคุณทำอะไรก่อนหน้านี้ก็มีสสพรรคเนี่ยคนหนึ่งนะครับที่เคยเรียกร้องนะครับว่าให้ตัดงบประมาณ
อ่าอ่า
ของกองทัพ
ถูก
ที่ตั้งไว้สำหรับซื้อกระสุนปืนต่างๆเนี่ย
ครับ
ให้ไปซื้อนมกล่องแจกเด็ก
อืม
วันนี้มีคนตั้งคำถามว่าเมื่อเกิดศึกเนี่ยคุณจะเอานมกล่องไปปาหัวเขมรหรือยังไง
อืม
เลยทำอะไรทำให้เขาว่าเวลาเกิดศึกสงครามเนี่ยนะครับจึงรู้ว่าใครเป็นไส้ศึก
ฮะ
ใครรู้ว่าใครเป็นอริราชศัตรูอริราชศัตรูที่มันถือปืนมาชายแดนนั้นล่ะฐานเขายิงได้นะครับแต่อริราชศัตรูแบบนี้นะครับใครจะยิงนะครับฐานเขาไม่ยิงให้เสียกระสุนปืนหรอก
อืม
เป็นหน้าที่ประชาชนไทยในแนวหลังนะครับที่ต้องจัดการกับอริราชศัตรูในแนวหลังแบบนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือไปร้องขอให้ถอดถอนใครมาร้องเนี่ยผมจะขอเซ็นชื่อด้วยคน
อ่าเรามีสิทธิ์ลงชื่อนะเพราะว่าเขาโทษนะฮะผมไม่ได้หยาบคายนะเขาด่าว่ากองทัพส้นตีน
ใช่ครับ ครับ
ทุกวันนี้คนเขาด่าว่าสำหรับเองเนี่ย
ไอ้นี่มีจริยธรรมไหม
อ่าสำหรับเองเนี่ยขี้หมายังไม่อยากเกาะส้นเองเลย
นี่แหละครับละเมิดจริยธรรม ใช่แล้ว
ขี้หมายังรังเกียจเลยพูดตรงๆอ่า
ใช่แล้ว เพราะพี่น้องประชาชนทั้งประเทศนะครับต่อไปท่านจะเลือกตั้งเลือกใครเข้ามาเป็นผู้แทนของท่านนะครับท่านจะอับอายขายหน้าไหมครับถ้ามีผู้แทนแบบนี้เข้ามา เพราะฉะนั้นท่านต้องช่วยกันคิดช่วยกันระวังป้องกันนะครับ
ครับ
ว่าเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยอย่าเลือกขยะหรือเศษเดนแผ่นดินหรือเลือกหรือขี้ข้าข้าศึกเข้ามา
ครับ
ทำบ่อนทำลายกองทัพของเราอย่างนี้อีก
อืมนะครับอ่ะนี่คือพฤติกรรมที่ถูกคนไทยประนามกันทั้งประเทศนะครับกลับเข้ามาเอาละเรามองไปข้างหน้าดีกว่าเรารู้แล้วว่าเขมรเป็นอย่างนี้และเดี๋ยวก็จะต้องมาอย่างนี้อีกถ้าตราบใดเราไม่ตบให้อยู่เอาให้ราบเป็นหน้ากลองกดให้อยู่ให้ได้สิ่งที่เราควรจะทำในอนาคตคืออะไร
คือศึกสงครามห้าวันคราวนี้นะครับ อย่าคิดเป็นเรื่องเล็กนะครับในสายตาชาวโลกนี่เขาลือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าการสงครามแม้เกิดขึ้นเพียงห้าวันก็ตามนะครับ กองทัพไทยได้ทำลายฐานบัญชาการกองพลน้อยที่สองกองพลน้อยของเขมรถึงสองกอง
อ่า
การทำลายกองบัญชาการกองพลน้อยนี่เป็นเรื่องใหญ่ในสงครามในโลกปัจจุบันนะครับ
กองพลแปดกองพลเก้าอ่า
ใช่ครับ
อืม
และก็มีการ สังหารรองผู้บัญชาการฐานบกของเขมรซึ่งเป็นตัวเต็งของฮุนเซนด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ระดับผบ.พลกองพลที่เจ็ดก็เสียชีวิตอีกหนึ่งคน เพราะเวลานี้ในสายตาทางการทหารทั้งโลกจับตามองนะครับและนี่เป็นเกียรติภูมิของกองทัพไทยนะครับแต่สำหรับเราที่เป็นคนไทยเองนะครับเราก็ดีใจแหละครับเมื่อทั่วโลกเขาชื่นชมว่าทหารไทยเราเนี่ยมีความปรีชาสามารถปกป้องบ้านปกป้องเมืองได้ ในเวลาอันสั้นห้าวันนะครับทำลายฐานบัญชาการกองพลน้อยข้าศึกถึงสองแห่ง ทำลายกำลังข้าศึกทำลายผู้บัญชาการกองทัพสำคัญได้เนี่ยแต่เราอย่านิ่งนอนใจครับ ถึงเวลาแล้วเช่นเดียวกันที่ พี่น้องในกองทัพเองนะครับต้องมาใคร่ครวญถึงการจัดเตรียมกองทัพ
จัดเตรียมกองทัพ
จัดเตรียมกองทัพครับเพราะว่าสงครามครั้งนี้อาจจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เรามาดูครับครั้งนี้มันเกิดอะไรขึ้น ครั้งนี้นะครับเราทำการได้เปรียบก็เพราะว่าอะไรเพราะเราอาศัยเครื่องบิน คือบิน เอฟ สิบหก กับเครื่องบินกริปเพนนะครับ
อืม
ซึ่งบางคนก็มาโฆษณาจนเกินจริงเราว่าประเทศไทยรอดปลอดภัยได้คราวนี้ก็เพราะเครื่องบินกริปเพนที่เป็นอะไรเป็นระดับโลกนะครับความจริงไม่ใช่ เราชนะศึกสงครามครั้งนี้ได้ก็เพราะกำลังจิตกำลังใจและขวัญทหารตลอดจนการเสียสละในการฝึกซ้อมและฝีมือในการรบของกำลังพลนี้เป็นหลัก
ครับ
เครื่องมืออุปกรณ์นั้นเป็นของย่อยนะครับและเมื่อพูดถึงเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยก็ถึงเวลาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องทหารหารทั้งหลายผู้นำเหล่าทัพทุกเหล่าทัพท่านอย่านิ่งนอนใจนะครับนี่เป็นโอกาสดีที่สุดแล้วที่ท่านจะได้พิจารณาทบทวนการจัดเตรียมสมรรถนะหรือศักยะสงครามของกองทัพ ให้สอดคล้องกับยุคใหม่สงครามคราวนี้มันบอกอะไรเราบ้าง พระเอกของเขมรมีอะไร
ไอ้นี่ไง
พระเอกของเขมรที่ทำลายกำลังเรามากที่สุดคืออะไรรู้ไหม
เออ
คือปืนใหญ่ยี่สิบลำกล้องอันที่หนึ่ง
ไอ้บีเอ็มยี่สิบเอ็ดอ่ะเออ
อ่ะยี่สิบเอ็ดอันที่สองก็คือ อ่า sniper ที่มันใช้ประจำกายขึ้นมาซุ่มยิงเรานี่นะครับ
อ่าที่มันลอบกัดเราอ่ะอืม
ครับ อันที่สามคือโดรน ซึ่งมันใช้มาสอดแนมมาทิ้งระเบิดใส่เรานี่นะครับ ก็ว่ากันเขมรมีโดรนตั้งพันตัวกองทัพไทยเราใหญ่โตมีโดรนแค่ห้าตัวน่าอับอายไหมครับและเป็นโดรนที่รับบริจาคมากี่ตัวสองตัวสามตัวนะครับนั่นของพระเอกของเขมรและที่พระเอกที่ยังไม่ได้แสดงนะครับ
อืม
ก็คือ ขีปนาวุธพิสัยไกลระยะหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร
อ่าที่มันขู่จังอ่ะนี่มันขู่จังอ่ะอ่า
ที่เตือนให้ระวังเจ็ดจังหวัดนี้นะครับเนี่ยครับอันนี้นะครับ ทำไมเราไม่มี พระเอกของเราคืออะไรพระเอกของเราคือเครื่องบิน นะครับ เราสังเกตไหมครับว่าคราวนี้เนี่ย รถถังสำคัญอันหนึ่งของไทยเนี่ยไม่ปรากฏวีรกรรมออกรบ คือรถถังสไตรเกอร์ ซึ่งซื้อมาในสมัยรัฐบาลคสช.จำนวนแปดสิบบวกยี่สิบคันใช่ไหมด้วยราคาแพงริบๆ
มีนะมีมีโทษนะผมไม่ได้อะไรมีเห็นเห็นเห็นมีข่าวอยู่วันหนึ่งนะที่ตะลุยเข้าไปอ่ะ
นิดหน่อยครับน้อยมากไม่ได้
อ่า
ไม่ได้สมกับที่เป็นกองพันรถถังที่ซื้อมาใหม่ล่าสุดด้วยเงินจำนวนมากเลยนะครับเพราะอะไรเพราะเรารู้ดีว่า รถถังชนิดนี้เป็นรถถังที่เหลือเด่น
อุ้ย
เหลือ
ไม่ใช่ว่าเขมรมันสู้ไม่ได้เราไม่ต้องเปลืองตัวขนาดนั้นเหรอ
ไม่ไม่ใช่ครับเพราะว่าอะไรผมเล่าประวัติรถถังนี้นะครับรถถังนี้เป็นรถถังสหรัฐเรียกว่าสไตรเกอร์ ใช้ประจำการในอัฟกานิสถาน ในอิรักในซีเรียในแอฟริกา ปรากฏว่าไงไหมเจออาวุธ คล้ายๆกับ อาร์ พี จี นี่นะครับของรัสเซียและของจีน มันยิงถล่มตั้งแต่ยังไม่เห็นตัวกระยุ่ยจุยเป็นขนมปังเลย ต้องสหรัฐต้องถอนใช้ในอัฟกาถอยไม่ได้พังพินาศหมดต้องถอนไม่มีทางสู้เลย
เออ
ถอนจากอิรักถอนจากซีเรียถอนแอฟริกาหมายความว่ารถถังแค่นี้ในโลกเนี่ยเขาถอนไม่ใช้แล้ว เมื่อถอนแล้วไปไหนล่ะครับที่เหลือเศษเหลือเดนเนี่ยก็ไปขายฟิลิปปินส์ ตอนนั้นฟิลิปปินส์ในสมัยดูเตเต้เขามีไมตรีอยู่กับรัสเซีย
อ่า
รัสเซียก็เตือนบอกอีตุอีเตเต้อีตะลุงอย่าไปซื้อเขานะนี่มันของเหลือเดนนะ
อืม
มันแพ้มาทุกสมรภูมิแล้วคุณซื้อมาเป็นเศษเหล็กนะ
อืม
ให้ดูเตเต้ไม่ซื้อ พอดูเต้ไม่ซื้อฟิลิปปินส์ไม่ซื้อเลยมาขายไทย
เออ
บังคับให้ไทยซื้อ
เอาบังคับอีก
อ่ะเราก็ซื้อเขา
โอ้มิตรประเทศนั้นนี่มิตรประเทศ <laughs> โอ้
รวมแปดสิบคันนะครับ เข้าไปกี่หมื่นล้านอ่ะเข้าไปร่วมหมื่นกว่าล้าน
ฮะ
และยังบังคับนี่ล็อตที่หนึ่งล็อตที่สองล็อตที่หนึ่งสามพันล้านล็อตที่ล็อตที่หนึ่งห้าพันล้านล็อตที่สองสามพันล้านล็อตที่สามเจ็ดพันล้านล็อตที่สี่อีกหมื่นกว่าล้านแต่ปรากฏไทยไหวตัวทันยกเลิกไม่ซื้อล็อตที่สามล็อตที่สี่
อ่า
เราเลยซื้อเฉพาะล็อตที่หนึ่งล็อตที่สองแปดสิบคันแถมยี่สิบคันก็มาประจำการอยู่แต่คราวนี้ไม่ได้มีปรากฏวีรกรรมเพราะอะไรเพราะรู้ว่าพอเขมรเขารู้ว่าไทยได้นี่มาเขาไปซื้ออาวุธจากจีนมาอาวุธที่ใช้ปราบไปรถถังเนี่ย
อืม
ซื้อมาสามร้อยชุดครับพันเขมรก็มีอยู่สามร้อยชุดถ้ารถนี้ออกรบนะครับมันยิงกระจุยก็จะเสียชื่อใช่ไหมครับ
เอ้ยเรามีเรามีไอ้ล้อยางยูเครนไม่ใช่เหรอเอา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 ตรงนี้นิดเดียวผมได้ยิน
รถรถถังที่เราซื้อจากยูเครนก็มีนั่นพวกหนึ่งอันนี้สไตรเกอร์
อ่า อ่าอันนี้สไตรเกอร์ถ้าล้อยางยูเครนอันนั้นน่ะดี
ครับ ครับเพราะนั้นอันนี้ผมยกขึ้นเนี่ยไม่ได้ว่าใครหรอกครับเราซื้อมาแล้วนะครับแต่ว่าควรที่จะทบทวนบทบาทในการจัดเตรียมสมรรถนะจัดจัดแจงกองทัพเสียใหม่ว่า
อ่า
โลกแห่งสงครามมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ่า
วันนี้อะไรเป็นพระเอกรู้ไหมครับโดรน
คือเอาล่ะเราเราบอกว่าวันนี้เรากดเขมรอยู่ในระดับหนึ่งคุณไพศาลบอกว่าก็เพราะกำลังทางอากาศซึ่งเราเหนือกว่าจริงๆ
ใช่
แต่ถ้าในระดับพื้นราบยังไม่รู้นะว่าใครเหนือกว่าใคร
ไม่รู้ว่าใครเหนือกว่าใครใช่ครับ
และเขมรเองก็เจ้าเล่ห์พอที่จะไปอิงแอบอเมริกาทีหนึ่งอิงแอบรัสเซียทีหนึ่งอิงแอบจีนทีหนึ่งอิงแอบเวียดนามทีหนึ่ง
อีกแอบจีนทีนึง ใช่
โอกาสนี้แหละทัพไทย
วันนี้เขมรมีอะไรเหนือกว่าเรา
อ่าอันนี้ผมยังไม่ทราบนะ
หนึ่งเขามีโดรนมากกว่าเรือเหนือกว่าเรา
อ่าอ่า
โดรนเขมรมีทั้งสองประเภทนะครับคือหนึ่งโดรนลาดตระเวน
อืม
สองโดรนโจมตี
อืม
มันเอาระเบิดมาหย่อนให้กองให้ฐานไทยเราตายไปหลายคนนะครับ
ไอ้ลาดตระเวนที่มาเมื่อวันที่ยี่สิบสี่ก่อนเลยใช่ไหมตอนตีห้าเลยอ่าอ่าอ่า
ใช่ครับก่อนหน้านี้ก็มีตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ เขมรใช้โดรนออกมานะครับ
อ่า
นอกจากฐานประจำบ้านที่ประจำหน่วยอยู่แล้วเนี่ย
ห้า
มันใช้โดรนมาสอดแนม
ห้า
มันจึงรู้ว่าเราเคลื่อนย้ายฐานจากไหนไปไหน
อ่า
ไอ้เราใช้คนไปลาดตระเวน มันขนอะไรมาเราไม่รู้เลย
เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของกองทัพแล้วคุณจัดทัพซะ
ใช่ครับหนึ่งเรื่องโดรน
ปรับปรุงยุทธภัณฑ์ซะอ่า
สอง ไอ้ปืนใหญ่นะครับไอ้ปืนใหญ่ที่เราซื้อจากฝรั่งไอ้ปืนใหญ่ๆเป็นอันเดียวนั่นน่ะอันนี้เขาเรียกว่าอัตราจรนะครับ
อืม
มันล้าสมัยแล้ว
เอาแบบมันเลยหลายๆลำกล้องอ่า
ยี่สิบลำกล้องครับ อันนี้จีนก็เป็นเจ้าโลกนะไอ้ปืนใหญ่ยี่สิบลำกล้องแล้วราคาถูกมาก
อ่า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  ห้า
เขมรมันซื้อมาเพียบเลย
อืม
เนี่ยที่มันใช้อาวุธเนี่ยมาเล่นเรานะครับ
อืม
อันที่สามอาวุธประจำกายที่เป็น sniper เนี่ย sniper คือของเราเมื่อก่อนฐานเราไทยเราเนี่ยเขาเรียกใช้ระบบปืน เอ็ม สิบหก เป็นอาวุธประจำกาย
ซุ่มยิงซุ่มยิงอืม
ใช่ ไอ้ของเขมรมันใช้อาก้าอาก้าเบากว่าโดนน้ำโดนฝนโดนดินเนี่ย
อืม
มันมันไม่มีปัญหาใช้
อ่ะ ครับ
วันนี้เนี่ยเขมรมันก็ใช้ไอ้ไอ้ sniper แบบแบบของแบบของฝ่ายสังคมนิยมก็ใช้เนี่ย
อืม ห้า
ก็มันทำนองเกี่ยวกับอาก้านั่นแหละ
ครับ
คือหนึ่งมันไม่มีปัญหา
อืม
ยิงได้ทุกลูกโดนฝนโดนน้ำยิงได้ เราลุยน้ำไปก็ยิงได้และไม่มีปัญหาเบาก็เบาไอ้ของเรานี่หนักอึ้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะปรับปรุงสมรรถนะอะไรบ้างผมเห็นว่าที่เราต้องรีบปรับปรุงโดยด่วนนะครับหนึ่งโดรน โดรนนี่ต้องเป็นอาวุธหลักทั้งในด้านการลาดตระเวน
อืม
ผมพานะสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยจีน เพิ่งพาผู้แทนทุกเหล่าทัพ ไปดูเรื่องโดรนเมื่อสองเดือนเมื่อเดือนกว่ามานี่เองนะครับไปดูที่เสฉวน <coughs> ผู้แทนกองทัพบกก็กำลังทำรายงานขอจัดซื้อ เหตุผลนะครับท่านเล่าให้ผมฟังนะครับ ท่านเสนอรายงานว่า ความสูญเสียของกองทัพบกที่ใหญ่ที่สุด ก็คือการสูญเสียกำลังพลในขณะลาดตระเวน ไปเดินลาดตระเวนเขายิงหัวเอาก็ตาย
อ่าใช้โดรนดีกว่า
ขี่รถจักรยานไปเขายิงเอาก็ตายขี่รถกระบะไปเขาฝังระเบิดตายขี่รถตู้ไปเขาฝังระเบิดตาย
อ่า
เราสูญเสียกำลังพลแบบนี้ทั่วประเทศเนี่ยแต่ละปีเป็นร้อยคน ท่านเลยบอกว่า ท่านไปดูนะครับโดรนตัวหนึ่งห้าล้านบาทเองโดรนลาดตระเวนเนี่ย
อืมอืมอืม
ท่านบอกซื้อมาห้าร้อยตัว สองพันห้าร้อย ล้าน ถ้าประหยัดชีวิตทหารร้อยคนเนี่ยคุ้มค่าไหม
ครับอ่ะ
เนี่ยท่านกำลังเสนอซื้อเพราะนี่ก็เป็นเรื่องที่เราต้องปรับปรุงครั้งใหญ่นะครับ
ฮะ ครับ
และโดรนนี่คุณอย่าไปคิดจะไปพึ่งฝรั่งฝรั่งนี่ไม่มีโดรนที่ได้เรื่องนะครับโดรนในโลกนี้ที่มียอดเยี่ยมคือของจีน ของอิหร่านและของยูเครนนะครับ
อืม
เนี่ยแล้วตอนนี้ที่ไทยสัมพันธ์อยู่เนี่ยก็คือโดรนของจีน ซึ่งราคาถูกมาก เพราะเราไม่มีโดรนเนี่ยประชาชนก็สงสารเขาเห็นจำเป็นนะครับร่วมกันบริจาคเงินไปซื้อโดรนให้
อืม
ปรากฏว่าไงนี่ผมไม่ได้พูดให้เสียกำลังใจนะครับ แต่พี่น้องฐานเขาไม่พูดเขากลัวเขาเกรงใจประชาชน เราเอาโดรนไปบริจาค ไอ้โดรนเนี่ยมันจะขึ้นไปได้เนี่ยมันต้องมีชิป เหมือนโทรศัพท์เนี่ยชิปเดียวเดียวโทรศัพท์เนี่ย ชิปนี้ก็มีสองประเภทนะครับหนึ่งชิปที่ใช้กับโทรศัพท์ หรือซิมเนี่ยเรียกว่าซิม โทรศัพท์เพื่อใช้ควบคุม การปฏิบัติงานของโดรนใช้คลื่นสัญญาณเครื่องสัญญาณก็คลื่นสัญญาณที่กททจัดสรรให้และคลื่นทางทหารนะครับก็มีสองคลื่น
อืม
เราเนี่ยไปจัดหาคลื่นมาบริจาคหา ไอ้โดรนมาบริจาคนะครับ ไปซื้อโดรนที่ มันไม่ไม่สามารถผลิตซิมได้ด้วยตัวเอง มันเลยต้องใช้ซิมการ์ดแบบที่ใช้ทั่วไปแบบที่ใช้โทรศัพท์ ห้าจี เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
พอใช้ไอ้นี่ปั๊บโทรศัพท์เราหายเนี่ยมันหาได้นะครับมันมีระบบจับสัญญาณได้ว่าอยู่ตรงไหน
คือคุณไพศาลก็บอกว่าไอ้เขมรมันก็ใช้วิธีเนี้ยหาของเรา
เขมรมันก็จับว่าเราที่ตั้งเราที่ไหนมันเลยส่งโดรนมาถล่มเลยตายไปตั้งหลายคนนะครับ
อ๋อ อ่า อ่ะ
แต่ทหารเขาเกรงใจเขาไม่พูดนี่ผมพูดแทนนะครับว่าโดรนบริจาคนะครับใครจะซื้อโดรนบริจาคขอให้เช็คดูว่าใช้ซิมอะไร
ฮะ อืม
ถ้าใช้ซิมทั่วไปนะครับคุณหาความมรณะมาให้กับพี่น้องทหารเพราะพอใช้ขึ้นปั๊บเนี่ยก็อีกฝ่ายจับได้
อ่ะดู ครับ ครับ
มันต้องใช้ซิมเฉพาะ ซิมเฉพาะคืออะไรซิมที่สร้างขึ้นเป็นการเฉพาะเพื่อใช้กับโดรนนั้นๆไม่มีอะไรจับมันได้
ฮะ
นะครับต้องใช้เทคโนโลยีสูงนะครับ
อ่าอ่ะ ก็เชื่อว่าการปะทะครั้งนี้ทางยุทธวิธีทางกองทัพเขาคงรู้แล้วล่ะว่า
ครับ ครับ ครับ
อะไรที่เขาจะต้องทำบ้างแต่นั่นคือสิ่งที่คุณไพศาลฝากไปว่าต้องทำนะ
ครับ ครับ ต้องรีบจัดการจัดหาเพิ่มสมรรถนะศักยสงครามของกองทัพ
อ่า
ปรับระบบการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ใหม่
ครับ
เราต้องซื้อหาในสิ่งที่จำเป็นและต้องการใช้
ครับ
ที่สอดคล้องกับสงครามสมัยใหม่ เลิกซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ตามคำแนะนำของไอ้พวกนายหน้าค้าอาวุธได้แล้ว
อ่ะเอาละครับนี่ก็คือคำแนะนำสุดท้ายส่วนคำแนะนำของผมหรือคำฝากไปในฐานะประชาชน จะช่วยกองทัพได้คือเลิกเลือกพรรคการเมืองที่มันถามว่ามีทหารไว้ทำไมได้แล้วเพราะไอ้พวกนี้ขัดแข้งขัดขากองทัพครับเลิกเลือกเลยนะไม่อย่างนั้นซื้อไม่ได้เออ <laughs> เอาละครับทั้งหมดนี้คือเรื่องนี้ต้องเคลียร์ประจำวันนี้นะครับแล้วกลับมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางช่อง Top News เจ็ดสิบเจ็ด กับแขกรับเชิญแบบนี้วันนี้ผมและคุณไพศาลพืชมงคลลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ต้นอยากไปสมัครงานบริษัทอะต้นอยากมีรถ ต้นอยากมีบ้านหลังใหญ่ๆ อาจจะได้สบายด้วย ขอโทษนะครับคุณลูกค้า
กระจอกยังไม่พอ แถมยังโง่อีกนะเนี่ย ความรักของเราล่ะ
โอ้ยไอ ต้นไม่อยากอยู่แบบนี้แล้ว ต้นอยากสบายอะไอ